สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะครับผมในเดือนตุลาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot เข้ามานะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ว่าตอนนี้เหมือนกับดวงของคุณเนี่ยความรักเนี่ยเหมือนคุณขับรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเดินทางไปเส้นทางสีขาวหรือสีดำแล้วหมายความว่าคุณอาจจะเดินทางไปทางที่ถูกต้องเลือกสิ่งที่ถูกให้กับตัวเองเลือกความรักที่บริสุทธิ์เลือกความรักเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วไม่อยากจะกลับไปเจอสิ่งที่มันแย่ๆหรือว่าด้านมืดหรือสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจเราเพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในไพ่ใบนี้ว่าเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยตุลากันยาพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับจนถึงเดือนนี้ตุลาคมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีแล้วใครที่เหมือนกับเจ็บปวดเสียใจร้องไห้นะครับหรือทะเลาะกับแฟนเนี่ยก็จะหลุดพ้นออกมาก็จะกลับมาปรับความเข้าใจก็จะกลับมาเข้าใจกันในทางที่ถูกก็จะกลับมาดีกันแต่เกิดใครรู้สึกว่าเอ้ยเราเลิกกับคนที่มันไม่ดีอะนอกใจเราโกหกเราหรือผิดศีลผิดธรรมปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเหมือนกับจะออกมาจากสิ่งที่มันแย่ๆเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าออกเดินทางต่อหนีมันออกมาได้นั่นเองหลุดพ้นจากความชั่วร้ายใครร้องไห้ใครเสียใจใครอกหักอยู่ตอนนี้ก็จะหลุดพ้นออกมาจากมันเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Two of Swords หรือไพ่สองดาบไพ่สองดาบใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นคนเลือกเองเพราะจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาหลับตาเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับคนปาดาบเลือกเองว่าจะทำตามเป้าหมายที่ถูกต้องหรือเปล่าเลือกเองว่าจะทำตามในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าหรือจะหลับตาแบบนี้แล้วเหมือนกับทำร้ายตัวเองถือดาบไว้ในมือไม่ยอมปานะครับให้ดาบมันทิ่มแทงมือให้ดาบมันจับมันบาดมือเราแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยว Chariot กับไพ่สองดาบใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณสามารถเลือกเองได้นะว่าคุณจะอยู่แบบนี้เจ็บปวดถูกเขาทำร้ายแบบนี้เสียใจอยู่แบบนี้กลับไปทำเจ็บปวดกลับไปร้องไห้จมอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนกับการที่มองไปข้างหน้ากับการที่โฟกัสชีวิตตัวเองว่าเอ้ยเดินทางต่อนะโฟกัสชีวิตเองว่าตัวเองว่าเอ้ยมีสิ่งดีๆมากมายรอคอยเราอยู่นะเดินทางต่อไปได้นะเราต้องหลุดพ้นออกมาให้ได้นะเราต้องสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าขอทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎว่าคุณจะพบเจอสิ่งดีๆคุณจะหลุดพ้นจากมันคุณอาจจะเหมือนกับผ่านไปได้ด้วยดีด้วยตัวของคุณเองตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ถูกต้องด้วยตัวของคุณเองได้อะเอาชนะมันได้อะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณผ่านไปไม่ได้ก็จะไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบถ้าเกิดเรายอมนิ่งเงียบยอมอดทนอยู่แบบนี้ นะครับยอมเป็นตัวเลือกอยู่แบบนี้ยอมให้เขาทำร้ายอยู่แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตาบอดกับโดนดาบปักมือเห็นไหมครับ คนที่เหมือนกับไม่กล้าจะตัดสินใจไม่กล้าที่จะเหมือนกับตัดใจเพราะฉะนั้นไพ่สองดาบไปดีว่าเราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับยังตาบอดอยู่ใครหลายคนเป็นแบบนั้นรอคอยเขาอยู่คิดว่าเขาจะต้องกลับมารักเราคิดว่าเขาจะต้องกลับมาดีกับเราแต่ไพ่ไปดีว่าคุณไม่ต้องรอคอยเขาแบบว่านิ่งเฉยรอคอยเขาด้วยความรู้สึกว่าเจ็บปวดรอคอยเขาอยู่แบบเนี้ยไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะครับผมทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนคุณสามารถตัดสินใจได้ว่าเราอย่ารอคอยด้วยความเจ็บปวดเราอย่าเอาแต่ร้องไห้อยู่แบบนี้แต่เหมือนกับมองไปต่อทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเก็บความเจ็บปวดเก็บความผิดหวังเก็บความเสียใจเก็บความทุกข์ใจที่มีเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้เราเหมือนกับก้าวเดินต่อไป นะครับก้าวเดินต่อไปทุกๆการเดินทางของเราให้เดินต่อไปให้ได้เพราะฉะนั้นไพ่สองดาบใบนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอเขาแล้วนะครับคุณอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเขาแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณแล้วแต่เขาอาจจะอยู่ในหัวใจคุณอยู่เขาอาจจะอยู่ในความทรงจำคุณอยู่แต่ไพ่ใบนี้ว่าเก็บความเจ็บทุกข์ใจเก็บความเสียใจเก็บความผิดหวังที่มีเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้ไม่ให้ท้อใจดีกว่า ไพ่ใบต่อมานะครับพอเราตัดสินใจเดินออกไปพอเราตัดสินใจเดินออกไปข้างหน้าต่อนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าพอคุณตัดสินใจไปปุ๊บมีไพ่ขึ้นมาว่าผู้ชายคนหนึ่งถือเหรียญมาเห็นไหมครับ กลับได้พบเจอสิ่งที่มีค่า เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเมื่อคุณตัดสินใจเดินออกมาปุ๊บเมื่อคุณตัดสินใจหลุดพ้นปุ๊บ คุณกลับกลายเป็นคนที่เจอสิ่งที่มีค่า ให้กับตัวเองกลับกลายเป็นเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วเริ่มเจอคนเข้ามาจีบเริ่มเจอคนเข้ามารักเริ่มเจอคนเข้ามาเหมือนกับอยากจะรักษาเราไว้ เพราะฉะนั้นเกิดใครเลือกไปไม่เกิน2เดือนนะครับผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณยังจะกลับมาอยู่นะครับในกรณีนี้แต่เกิดใครเลือกไปเกิน2เดือนปุ๊บผมคิดว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินออกมาแล้วไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดแล้วรอ2เดือนก็รอพอแล้วประมาณนั้นคุณอาจจะรอเขาแค่2เดือนเต็มที่นะเพราะฉะนั้นไพ่เด็กอัศวินถือเหรียญใบนี้ นะครับมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคนรักของคุณที่เลิกรากันไปไม่เกิน2เดือนเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเองเมื่อคุณอยู่ได้เมื่อคุณแบบ ไม่ได้สนใจแล้วเมื่อคุณสามารถคิดว่าเอ้ยเราสามารถเป็นฝ่ายที่ไม่ต้องรอเราสามารถเป็นฝ่ายที่เหมือนกับขอเดินต่อไปขอออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆขอเป็นฝ่ายที่เหมือนกับเลือกเองเนี่ยนิ่งเฉยบ้างแหละนิ่งเงียบบ้างแหละ นะครับรู้ว่าเหมือนกับถูกทำร้ายก็ขอเป็นฝ่ายนิ่งเงียบบ้างแหละขอเป็นฝ่ายที่เหมือนกับหยุดพักบ้างแหละเหนื่อยจนหยุดพักแล้ว กลับกลายเป็นว่าเขาอยากจะตามหาคุณ เพราะฉะนั้น of Pentacles ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำจนเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดพักเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเหนื่อยจนเหมือนกับอยากจะพักแล้วเนี่ยนิ่งเฉยกับความรักแล้วเนี่ยนิ่งเฉยกับเขาปุ๊บเนี่ย เขากลับมาอยากจะรักษาคุณเขากลับมาเหมือนกับเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีๆคุณก็เลยอยากจะตามคุณกลับมา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอยู่เหนือความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคุณสามารถเลือกได้นะเราไม่ใช่ตัวเลือกเราเป็นฝ่ายที่ถูกเราเป็นฝ่ายที่ควรจะเลือกมากกว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ถูกเลือกหรือว่าตัวเลือกของใครนะครับเพราะเราเป็นคนที่มาก่อนเพราะเราเป็นคนที่รักก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของสองดาบถ้าเป็นเรื่องของรักสามเศร้า นะครับและปัญหาตรงนี้มันยังอยู่เนี่ยเราไม่ต้องรอให้เขามาเลือกเราหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณไม่ต้องให้เขาเลือกนะครับเราบอกเขาไปเลยว่าถ้าเคยต้องเลือกระหว่างเขาและฉันเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องมาเลือกเราหรอกไม่ต้องมาเลือกชาวราศีกรกฎหรอกบอกเขาไปได้เลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Seven of Pentacles หรือไพ่7เหรียญ ขอทำนายว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยค่อนข้างกลับมาโฟกัสเรื่องอะไรแล้วกลับมาโฟกัสสิ่งดีๆรอบๆตัวแล้วกลับมาโฟกัสเรื่องผลไม้เรื่องอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองแล้ว เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าดวงการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีกลับมาโฟกัสเรื่องเงินกลับมาโฟกัสเรื่องงานกลับมาโฟกัสเรื่องการกินอยู่การชีวิตที่ดีความสุขนะครับค่อนข้างจะกลับมาดูแลตัวเองเนี่ย The Chariot ชีวิตของคุณพอหลุดพ้นจากความรักจากความเจ็บปวดจากความเสียใจปุ๊บสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องสิ่งความอุดมสมบูรณ์อาหารการกินการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมารักตัวเองนะครับใครผ่านความมืดมนมาผิวดำเห็นไหมครับใครคิดจะทำศัลยกรรมเสริมสวยตกแต่งกลับมาดูแลตัวเองกินอาหารที่ดีๆกลับมาแต่งหน้าทาปากกลับมาใส่ชุดสวยๆงามๆเนี่ยกลับดูแลตัวเองเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยชีวิตของเราค่อนข้างจะเหมือนกับ อัศวินถือเหรียญเข้ามากระเด็กถือถ้วย กับมีคนใหม่ๆเข้ามาในการเปิดโอกาสที่จะเข้ามาดูแลเข้ามารักษาเข้ามาเห็นคุณค่าคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญ The Chariot ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณมีคุณค่านะครับคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมามีคุณค่าคุณกลับมาเห็นสิ่งดีๆคุณกลับมาโฟกัสเรื่องการเงินการงานโฟกัสชีวิตตัวเองให้อย่างมีความสุขนะครับโดยที่ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาหรือเปล่าเพราะเราไม่ใช่ตัวเลือก เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Page of Cup นะครับหรือว่าเด็กถือถ้วย ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าถ้าเกิดคนที่เขารักคนจริงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาเลิกกันไปไม่เกิน2เดือน เรายังให้โอกาสเขาได้ เรายังกลับมาดีกันได้และขอทำนายเลยว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณแต่เกิดเลิกกันไปเกิน2เดือนปุ๊บแล้วเขาหายเงียบไปเลยไม่ติดต่อคุณเลยเลิกกันมา2เดือนแล้ว ขอทำนายแล้วว่าเด็กถือถ้วยเข้ามาหมายความว่าเขาอาจจะทำให้คุณแปดเปื้อนเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็จริง แต่ความเสียใจความเจ็บปวดครั้งนี้ The Chariot กับเด็กถือถ้วยอ่ะคุณสามารถเปลี่ยนมันเป็นสิ่งดีๆได้นะคุณสามารถเดินออกมาจากมันได้นะคุณสามารถลุกขึ้นยืนใหม่และต่อสู้อีกครั้งได้นะทำให้ดีกว่าเดิมได้นะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านการร้องไห้ผ่านการตัดสินใจที่ผิด แต่เด็กถือถ้วยหมายความว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวในการแก้ตัวในการเริ่มต้นใหม่ เด็กถือถ้วยขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณจะพบเจอความรักใหม่ๆคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาคุณจะพบเจอความสุขอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเก็บความเจ็บปวดความเสียใจความผิดพลาดความผิดหวังที่มีในอดีตมาเป็นพลังในการที่ทำให้ดีกว่าเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า1ดาบนะครับหรือว่า Eight of Swords ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่า1ดาบหมายความว่าตอนนี้ใครก็ตามถ้าเกิดคิดว่าเราจะตัดใจได้หรือเปล่าเราจะผ่านปัญหาไปครั้งนี้ไปได้หรือเปล่าเราจะกลับมาคืนดีกับคนที่รักได้อีกครั้งนึงหรือเปล่าถ้าเกิดเรากรณีที่เลิกกันไปไม่เกิน2เดือน ขอทำนายเลยว่าเด็กถือถ้วย2ดาบแล้วก็1ดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าถ้าเกิดเลิกกันไม่เกิน1เดือนถึง2เดือนเนี่ยทำนายว่ายังจะกลับมาคืนดียังจะกลับมารักกันอยู่นะครับหลายๆคนเลยแต่เกิดเลิกไปเกิน2เดือนปุ๊บเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคุณตัดใจได้คุณจะผ่านอุปสรรคไปได้คุณจะผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้คุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิมได้คุณจะพบเจออะไร นกที่โบยบินเห็นไหมครับ พื้นดินที่ยืนอยู่ได้คุณจะกลับมายืนอย่างเข้มแข็งคุณจะการผ่านความเจ็บปวดและกลับมายืนได้อย่างเข้มแข็งมากกว่าเดิม ผ่านความเจ็บปวดแล้วมีความสุขมากกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บทำให้คุณร้องไห้ ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณทุกข์ใจ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมันจะทำให้คุณได้เหมือนกับกลับมายืนขึ้นได้กลับมาทำความรักให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อีกครั้งหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นมาทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีฝนตกนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆไพ่ขึ้นมาว่า Three of Pentacles หรือว่าไพ่สามเหรียญนะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าสามเหรียญนะหมายความว่าตอนนี้เกิดเป็นเรื่องของการพูดคุยกันหรือการตกลงกันไม่เข้าใจหรือใครก็ตามทะเลาะกันเรื่องความรักที่เหมือนกับอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางคน3คนเนี่ย ขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดเขาเลือกคนอื่นผมบอกเลยว่าไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขาเลือกคนอื่นแล้วเราเป็นตัวเลือกเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่บอกเขาไปเลยว่าอย่าเป็นตัวเลือกเลยเราไม่ใช่ตัวเลือกถ้าเธอต้องเลือกคนนั้นระหว่างคนนั้นกับเราเนี่ยอย่ายอมให้เขาเลือกเราเลยเราอย่าให้เขาเลือกเราเลยเพราะเราไม่ใช่ตัวเลือกเพราะเราเป็นคนที่มาก่อนเราเป็นแฟนกันนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ Three of Pentacles ใบนี้ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของคน3คนเป็นเรื่องของการที่เกิดเขาไม่เลือกเราหรือเราต้องเป็นตัวเลือกของเขาเนี่ยเราอย่ารอ เราอย่าไปให้เขาเลือกนะครับเราเป็นฝ่ายเลือกเองผมอยากให้คุณเป็นฝ่ายเลือกที่จะหยุดหรือจะไปต่อหรือจะกลับไปหาเขาอยากให้คุณไปเลือกแบบนั้นเพราะไพ่7เหรียญใบนี้บอกว่าสิ่งดีๆที่คุณทำลงไปสิ่งดีๆที่คุณสร้างให้เขาไปสิ่งที่คุณทำให้กับเขาเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้นเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณทำดีที่สุดแล้วคุณรักเขามากที่สุดแล้วถ้าเขาไม่เห็นค่าเนี่ยเราอยากให้เขาคิดว่าเราเป็นตัวเลือกนะครับเราอย่ายอมมาเป็นตัวเลือกให้เขา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับทำไมถึงบอกว่าทำดี ไพ่ Four of Cups หรือไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าถ้าเกิดเราหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นแก้วทองคำก็แล้วทำดีกับเขาก็แล้วให้เงินให้ทองเขาก็แล้วช่วยเหลือเขาก็แล้วเป็นเดือดร้อนแทนเขาก็แล้วเจ็บปวดแทนเขาก็แล้วสุดท้ายให้อะไรไปปุ๊บเขากลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับไม่ต้องการมันอะ ไพ่ใบนี้บอกว่าบางทีเราอาจจะอย่าไปให้เขาอีกเลยแต่เอาหัวใจไปให้เขาอีกเลยอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ฝ่ายนี้ไพ่นี้บอกเลยครับแนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยครับ ถ้าเลือกได้อยากให้คุณลองทดสอบดูลองนิ่งเงียบลองหยุดพักลองเฉยชาลองหยุดพักลองนิ่งกับเขาดูซิลองเฉยกับเขาดูซิ ลองหายไปดูซิ นะครับลองหยุดทำดูซิลองดูซิว่าเขาจะเห็นค่าหรือต้องการมันหรือเปล่าเพราะเนี่ยหัวใจของคุณเงินทองของคุณความรักของคุณคุณวางไว้ตรงหน้าเขาหมดแล้วคุณให้เขาไปหมดแล้วแต่คุณอาจจะถูกเขาเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบ คุณอาจจะถูกเขานอกใจอาจจะถูกเขาทำให้เสียใจอาจจะทำให้คุณเนี่ยถูกทำร้ายจิตใจก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบหรือ Three of Swords ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครกำลังร้องไห้หัวใจของคุณกำลังร้องไห้หรือฝนกำลังจะตกต่อเหมือนตอนนี้คุณกำลังบอกตัวเองว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเมื่อไหร่เราจะหยุดร้องไห้สักทีนึง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนยังตกอยู่คุณยังร้องไห้ยังเสียใจอยู่ตอนนี้ แต่คุณรู้สึกว่ามันยังเจ็บที่เอาหัวใจของเราเนี่ยไปทำร้ายมันเจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีเนี่ย ไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้เราอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเป็นเรื่องการนอกใจ การถูกทำร้ายจิตใจการร้องไห้การเสียใจไม่รู้ตั้งกี่ครั้งเกิน2ครั้งเกิน3ครั้งเนี่ย นะครับมันก็เกินจะพอแล้วพอเกินกว่าจะรับไหวพอเกินกว่าจะร้องไห้พอเกินกว่าจะเสียใจแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากร้องไห้3ถ้วยเห็นไหมครับ3ดาบ3ดาบ3ถ้วยหมายความว่าผ่านความเจ็บปวดผ่านความฝนตกผ่านการร้องไห้ผ่านการเสียใจ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้คือบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎท่านว่าคนรักที่เขาเลิกลาคุณไปหรือเขาทำร้ายจิตใจคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยไปหาอะไรที่มันดีกว่าไหมไปหาอะไรที่มีความสุขโฟกัสเรื่องการเงินโฟกัสเรื่องการงานโฟกัสสิ่งดีๆดีกว่าไหมโฟกัสชีวิตตัวเองดีกว่าไหมเดี๋ยวเปิดรับพลังงานดีๆ นะครับคนใหม่ๆที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราอยากจะรักเราอยากจะดูแลเราอยากจะรักษาเราไว้อะดีกว่าไหมมากกว่าคนที่ทำร้ายจิตใจเราไม่รู้กี่ครั้งอะทำไปเท่าไหร่ทำดีไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ว่างเปล่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ คุณจะหลุดพ้นคุณเป็นฝ่ายเลือกเอง ว่าจะเจ็บปวดอยู่ตรงนี้หรือ จะเดินออกมานะครับจะปาดาบออกไปซะปล่อยดาบอันนี้ได้แล้วกอดเก็บความเจ็บปวดมานานแล้วร้องไห้มานานแล้ว นะครับไพ่ออราเคิลนะผมแนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า choice บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าตอนนี้ไพ่ขึ้นมาว่าตัวเลือกหมายความว่าถ้าเกิดเราเป็นตัวเลือกอยู่เนี่ยใครก็ตามที่เป็นแบบนี้ผมแนะนำเลยออกมาเถอะบล็อกไปซะตัดไปเลยนิ่งไปเลยอย่าให้เป็นตัวเลือกกับเขาเลยเราเป็นฝ่ายเลือกเองว่าจะจบหรือจะไปต่อกับเขาไม่ใช่เขามาเลือกว่าจะคบเราเมื่อไหร่จะรักเราเมื่อไหร่ จะรักเราเมื่อไหร่จะทิ้งเราเมื่อไหร่ไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่คือไพ่แนะนำเลยครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีช่วงนี้พายุนิดนึงฝนตกนะครับใครน้ำท่วมอยู่ก็ขอเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ